เดี๋ยวเตี้ยเห็นเห็ดพี่น้อง อ๋อโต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 อ๋อมีหดใบไม้มาบังโอ้ บ่เห็นเห็ดซ้ำให้ยายเตี้ยเก็บปัดเบิ่งก็ได้ อืมยายเตี้ยเก็บแน่เพิ่นว่าค่อยเก็บแน่เลยค่อย
เฮ้ยสองโล
ค่อยเก็บแน่เพิ่นว่าพี่น้องนี่นี่ดอกนี่นี่เงาไผ่นี่
เห็นบ่
นุ่มๆเลยนี่พี่น้องนี่ เอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เต็มกระตาอัญญะแท้ๆมื้อนี้ นี่นี่นี่พี่น้องนี่อ่าอย่าเตี้ยเก็บเก็บเก็บ เออนั่นแหละ คักได้พี่น้องเอ้ย สองตายายเก็บเห็ด หืม โอ้โหเห็ดแดงน้อยเห็ดแดงเห็ดแดงเห็ดแดง กำลังหนุ่มกำลังหนุ่ม เห็ดแดงน้ำมากกะติ ฮะฮะบ่ได้แม่นเห็ดแดงก่อเลยพี่น้องเอ้ย นี่แน่นี่พี่น้องอืม อืมเห็ดพี่น้องเอ้ย สุดยอดเห็ดก่อ คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คักหลาย เอ้ยคนไม่เข้าป่าเด้ฝนตก พายุเข้าสองสามวันคนไม่เข้าป่าพี่น้องเอ้ย ตะดุยก็ลอยมาติ ฮะฮะฮะ ตะดุยกับยายเตี้ยก็พากันลอยมาอืมเห็ดเพิ่งเหลือง เห็ดเพิ่งเหลืองเห็ดเพิ่งก่อ นี่ดิเพิ่นว่าพี่น้อง ยายเตี้ยเห็นเก็บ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  ดอกนุ่มๆพี่น้องเลย เคิงก็ยังแล้วเคิงก็ยังแล้ว งามพี่น้องนี่เด้อ อืม ยายเตี้ยก็เห็นเห็ดพี่น้อง งามงามดอกใหญ่ๆเลย โอ้ยตาตีนตาตีนตาตีน สุดยอดมากเลย
อันนี้ดอกนึง
อืมสิเลยโอ้นี่ อ๋อตัวนี้หักจากบานพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บดู จากบานจากบานนี่ไม่เป็นไร บานก็คักคือเก้าหนึ่งสุดยอด พี่น้องนี่ เก็บเก็บเดี๋ยวเตี้ยเก็บ
เห็ดแดง
เห็ดแดงอันนี้เห็ดแดงเห็ดแดง
แดงน้ำหมา
ที่ไหนเห็ดกออยู่ไหน หือเห็ดเตี้ย เห็ดเห็ดกออยู่พี่เออน้ำโถมพี่น้องเลย
น้ำท่วม
ไม่ได้มาเมื่อวานนี้ ฝนตกมัน พายุเฮาเห็นเนาะ
อุ้ยผู้โพดอกมัน
ดอก หันตะกัดพี่น้องเอ้ยขากระดอก อืมพี่น้องนี่ ดอกงามงามพี่น้อง ผู้ผู้จะเตี้ยก็เห็นผู้พี่น้อง ดอกงามงามแต่มันก็ดี เห็ดนะพี่น้อง จะเตี้ยก็เห็น อาตาตีนจะเตี้ยตาตีน อืมดอกงามงามบุคือกินกับปานนั้น โอ้ยแข็งจะทัดแต่นี่ดี หนุ่มๆเห็ดนี่ดอกนี่ หนุ่มๆหนุ่มๆแน่นๆ อืมพี่น้องเลย มันจะเตี้ยไปเห็นนี่ดอกนึงพี่ สีเดยจะเตี้ยสีเดสีเด ที่ไหนที่ไหน นี่บุงเด้ อ๋อนี่พี่น้อง ตัดตีนตัดตีน นี่ คักบอพี่น้อง อืมโอ้ยพี่น้อง อย่าเตียยางไก่ มันเสียงคัก ดอกงามงามพี่น้องเอ้ย อืมสุดยอดเลยนี่พี่น้อง ยายเตี้ยวันนี้มีดอกนี่เป็นว่าโอ้งามงามพี่น้อง เก็บเก็บเก็บยายเตี้ยเก็บอืม คักกระดอพี่น้องเอ้ย ดอกนี้ก็งามงาม ซ้ำกระดุมนี่พอดีเก็บ นี่เนี่ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ดอกบาน เบิ่งเครื่องเลยนี่นี่นี่พี่น้อง น้องนี่ ยายเตี้ยเห็นอยู่พุ่นพี่น้องดอกงามงามพุ่นวะ อันตะดุยเก็บอยู่นี่ ดอกงามงามตัดตีนตัดตีนยายเตี้ย โอ้ขากระดอพี่น้องเอ้ย